ก็เนื้อหามันแบบสามารถตีความหมายได้หลากหลาย แต่แบบความหมายจริงๆของเพลงการที่มาของเพลงก็คือเพลงอบายมุขเพลงหนึ่งนะครับ <laughs> เมื่อก่อนเรียนอยู่ที่แบบลาดกระบังครับ ต้องนั่งรถ แอร์พอร์ตลิงก์ครับไปฝึกงานแถวๆในพญาไทสยาม จะผ่านตรงมักกะสันนะครับทุกวันเลยครับ มันจะมีอ่างอบนวดร้านหนึ่งครับ ชื่อว่า Labelle ครับผมก็เลยแบบคิดถึงแบบความคิดของแบบคนที่อยู่ในนั้นนะว่าแบบเขาต้องแบบ ถูกกระทำหรือว่าแบบเจอคนที่แบบไม่รู้จักเลย หรือว่าแบบ มาแป๊บเดียวแล้วก็ไปไม่ได้มีความทรงจำอะไรทิ้งไว้แค่แบบเขามา ระบายอะไรบางอย่างกับเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ไป
ว่าฉันไม่เป็นอย่างใคร
เพลงนี้มันอาจจะเป็นเพลงของใครสักคนหนึ่งที่เป็นที่ระบายของใครอีกคนหนึ่งเราทำเพลงขึ้นมาเพื่อให้เขารู้สึกว่า ยังมีคนที่เผชิญหน้ากับปัญหาแบบนี้เหมือนกันนะคุณไม่ได้เหงาคนเดียวคุณไม่ได้เป็นแค่คนเดียวที่แบบใช้เป็นเครื่องแก้เหงาของใครหรือแม้แต่กระทั่งแบบคุณจะรู้สึกยังไงก็ตามแต่เราจะอยู่ในทุกช่วงเวลาของคุณ
ไม่เห็นเป็นอะไร อย่าเอามาใส่ใจ แค่เธอใช้เพื่อแก้เหงา ไม่เห็นเป็นอะไร อะไรที่ถูกใจ แค่เธอใช้เพื่อแก้เหงา
ก็เนื้อหามันแบบสามารถตีความหมายได้หลากหลาย คนฟังก็เลยแบบรู้สึก ตรงกับเขาหรือว่ามันมีมุมบางอย่างที่ตรงกับเขาอะไรเงี้ยแต่แบบความหมายจริงๆของเพลงการที่มาของเพลงนี้มันก็คือ เพลงอบายมุขเพลงหนึ่งนะครับ <laughs> ตั้งแต่ท่อน verse มาจนถึงฮุก
เป็นเพียงคนที่เธอใช้เพื่อแก้เหงายอมเธอยอมให้เธอทำร้ายแต่ฉันรู้ดีว่าสุดท้ายเธอต้องไป
ไม่อยากให้คนฟังรู้สึกว่าแบบฟังแล้วแบบอุ๊ยเหงาจังเลยแต่อยากให้รู้สึกว่าเออใช่เหงาแต่ว่าเนี่ยแหละ TELEx อะเป็นเพื่อนอยู่นะยังรู้สึกเหมือนกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ